คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ เวลาที่เขาดูรูปคุณ เขารู้สึกยังไงนะ อ่ะ มาดู กดทำไม อยากจะกด <laughs> เวลาที่เขาดูรูปคุณ เขารู้สึกยังไงนะ คิดถึงเออ Missing is painful คิดถึง คิดถึงมากมาก คิดถึงจะแย่อยู่แล้วนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันสักพักแล้วเนาะนะคะ หรือไม่ได้คุยกันสักพักแล้ว ได้แต่หยิบรูปมาดูอะไรเงี้ย ก็มีคำว่าคิดถึงแล้วล่ะ เวลาที่เขาดูรูปคุณเขารู้สึกยังไงนะ โอ้ย งานมโนก็มาจ้า Dreams คิดถึงไม่พอ เก็บเอาไปมโน เก็บเอาไปเพ้อ เก็บเอาไปฝันนะคะ หรืออาจจะไม่ได้แบบหลับฝันนะ แต่แบบ เออ ถ้าได้เจอเนี่ย อยากที่จะทำนู่นทำนี่ หรือมีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน หรือมี แอคทิวิตี้ร่วมกัน อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วยังไงต่อ เวลาที่เขาดูรูปคุณเขารู้สึกไงนะ ก็ลงรูปสวยๆหล่อๆไว้นะจ๊ะ มองว่าบางคนก็มีอารมณ์ที่แบบอยากที่จะทำอะไรตามอำเภอใจเหมือนกันนะ บุ่มบ่ามแบบถ้าเกิดว่าคิดถึงแล้ว ไม่ได้เจอเลยอ่ะ ไม่ได้อยู่ใกล้อ่ะ ก็อยากนึกอยากจะทักก็ทัก หรือบางคนยิ่งไปกว่านั้นนะคะ อยากจะมาก็มา มาหาดื้อๆอย่างนี้แหละ เออ ก็คนมันคิดถึงอ่ะนะคะ เออ ใครจะทำไมประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็อีกในหนึ่ง เนาะ บางคนน่ะ ที่อาจจะมีเรื่องสะดุดกันก่อนหน้าเนี่ยค่ะ บาง บางคนนะ เอ๊ะ ตอนนี้คุณโอเคหรือยังเนาะ คุณยังกรุ่นกรุ่นอยู่ไหม คุณยังโกรธเขาอยู่ปะ อารมณ์โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย เข้าไปจังหวะเนี้ย จะไม่โดนอะไรใช่ไหม อันนี้คือสำหรับบางคนที่อาจจะมีประเด็นก่อนหน้านะคะ หรือเบรกกันแบบกระทันหัน หรือมีเรื่องกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว อาจจะไม่ได้เลิกก็ได้ค่ะ อาจจะมีอะไรสักอย่างที่ประทะกันต่อหน้านะคะ แต่ไม่ว่าจะเคสประมาณไหนก็ตามแต่ ได้ดูรูปคุณก็นึกถึงคุณ คิดถึงคุณนั่นแหละนะคะ เวลาที่เขาดูรูปคุณเขาคิดยังไงนะ บางคนก็มีอารมณ์แบบเมื่อกี้ไหม อารมณ์แบบ อารมณ์แบบเอยอากาศมันอย่างเงี้ยไม่อยากจะอยู่คนเดียวเลย <laughs> นะคะ เออ คืออากาศบางทีแบบมันมีแบบ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวแปรปรวนอะไรเงี้ย ถ้าเกิดแบบบางคนนะคะที่อยู่ในที่ที่อากาศเย็นเนี่ย รู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่คนเดียวเหมือนกันนะ อืม เวลาที่เขาดูรูปคุณเขารู้สึกยังไงนะ เอ๊ะ คุณน่ะ จะยังนึกถึงเขาไหม เหมือนที่เขานึกถึงอยู่หรือเปล่า ยังเป็นเขาที่อยู่ในใจคุณหรือเปล่า หรือว่าคุณเอาใครเนี่ยมาแทนที่เขาแล้ว อืม เวลาที่เขาดูรูปคุณเขารู้สึกไงนะ อุ้ย ช่วงเนี้ยไม่รู้ใครนะคะ แบบดูสดใสเปล่งประกายจังเลยอะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบลงรูปสวยๆ หล่อๆ เต็มไปด้วยพลังงานดีๆ ดูแล้วมันสดใสเปล่งประกายแล้วก็มันทำให้เขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกยิ้มไปด้วยนะคะ สดใสไปด้วย มีกำลังใจไปด้วยนะคะ อืม เวลาที่เขาดูรูปคุณเขารู้สึกยังไงนะ บางคนบางกรณีย้ำนะคะ มันมีคำว่าเศร้าอ่ะ เออ เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจเนาะ แล้วเขาอาจจะรู้สึกผิดที่เขาทำให้คุณเสียใจ หรือถ้าไม่ได้มีเรื่องกันนะคะว่า ไม่อยากดูแค่รูปแล้วนะเออ มัน มันหงอยอ่ะ เออ แบบรู้สึกผิดหวังที่ยังได้แต่แค่เห็นรูป ยังไม่ได้เจอตัวเป็นๆนะคะ อืม และอีกในหนึ่ง เวลาที่เขาได้เห็นรูปคุณเขารู้สึกไงนะ บางคนถ้าเกิดมีเรื่องที่เขาไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ มีเรื่องเครียดหรือทุกข์ใจเนี่ย ก็การที่ได้เห็นรูปคุณที่เปล่งประกายเมื่อกี้ค่ะ มันก็ทำให้เขาหายหม่น หายซึม หายเศร้าได้เช่นกันนะคะ เวลาที่เขาดูรูปคุณเขารู้สึกไงนะ อยากกอดนะคะ บางคนที่ห่างเหินกันไปแล้ว เลิกรากันไปแล้ว เขาก็อยากจะได้โอกาสจากคุณอีกสักครั้ง หรือบางคนไม่ได้มีประเด็นเลิกรากันก็แบบอยากจะมาอยู่ในอ้อมแขน วงแขนของกันและกัน อีกสักครั้งจุงเบยจุงเบย เวลาที่เขาเห็นรูปคุณเขารู้สึกไงนะ ออกสิ ออกมาสิ ออกมาสิ โอ้ย ไม่อยากเห็นรูปค่ะ อยากให้ ภาพที่เห็นในรูปเนี่ยเป็นภาพจริงที่อยู่ตรงหน้า เป็นคุณที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขานะคะ อยากจะเห็นชัดๆ ตัวเป็นๆ ชนิดที่จับต้องได้แล้วแหละ อืม แล้วยังไงอีก เวลาที่เห็นรูปคุณเขารู้สึกไงนะ เขารู้สึกว่า มันเหมือนกับ บางคนนะคะ เขาอาจจะเคยไม่ ถนอมคุณมาก่อนนะคะ อาจจะทำให้คุณน่ะต้องเสียความรู้สึกน่ะ จนบางครั้งเนี่ย เขาก็อยากที่จะ กลับมานะคะ แก้ไข เออ ในสิ่งที่เขาอาจจะเคย เหยียบย่ำความรู้สึกคุณ ให้คุณรู้สึกแย่กับเขาเนาะ ที่เคยวันก่อนที่อาจจะแคร์คุณน้อยเกินไป นะคะ ตอนเนี้ยบางคน บางคนนะ ได้เห็นแค่รูปอะ เออ อยากจะเห็นตัวจริงๆอะ เพื่อที่จะแบบว่า สามารถแสดงความรู้สึกนะคะ ใส่ใจและดูแล อย่างที่แบบ อย่างที่แบบว่า ทำต่อหน้า นะคะ ได้อีกสักครั้งอะ อืม เวลาที่เขาเห็นรูปคุณ เขารู้สึกยังไงนะ บางคนนะคะ ตอนนี้อาจจะอยู่ ต่างคนต่างเงียบ อืม บางคนนะ บางคู่ เขาก็อยากจะรู้ว่า ในความเงียบตอนเนี้ยนะคะ คุณน่ะยังคงมีเขาอยู่ไหมนะคะ แต่มันก็มีความคำว่าสงบใจสบายใจในนี้เหมือนกันนะ ที่ได้เห็นรูปคุณนะคะ แค่ได้เห็นว่าคุณเป็นสุขอะค่ะ เออ สบายดีอะ เขาก็รู้สึกสบายใจไปด้วยเหมือนกัน อืม Take a look at my face. There's no price I won't pay to say these words to you. เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณมองหน้าค่ะ มองเขาชัดๆสิ ฉันไม่มีอะไรจะเสียที่จะเอ่ยคำนี้กับเธอ ก็บางคนเนาะ ณ วันก่อนอาจจะไม่ได้สื่อสารความรู้สึกในใจที่มีให้คุณนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าได้โอกาสอีกสักครั้งที่เห็นตัวคุณเป็นๆที่ไม่ใช่แค่รูปอะ เขามีอะไรคะก็อยากจะพูดออกจากใจทั้งหมดนะคะ แบบไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ถ้าไม่พูดน่ะอาจจะเสียโอกาสที่จะได้ ที่จะได้ทำณวันที่ยังสามารถทำได้ คิดถึง I can't sleep because of missing you นะคะ ยิ่งดูรูปยิ่งคิดถึง คิดถึงแล้วก็นอนไม่หลับ ดูรูปแล้วนอนไม่หลับ คิดถึงไงเออ